สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้หนังที่เรานำมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Nakedweapon ผู้หญิงกล้าแกร่งเกินพิกัด เป็นหนังในปี 2002 ค่ะ เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าเกิดเหตุการณ์เด็กหญิงทั่วโลกค่ะถูกลักพาตัวเพื่อไปฝึกเป็นนักฆ่า และในค่ายแห่งนี้ค่ะ พวกเธอนั้นต้องมีชีวิตให้รอด ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็ได้เรียนรู้การใช้อาวุธและการสังหารทุกรูปแบบ แต่อาวุธเด็ดของพวกเธอนั้นก็คือความแซ่บที่ใครๆเห็นเป็นต้องน้ำลายหกค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมารับชมกันได้เลยค่ะ ฉากได้เริ่มต้นขึ้นที่หญิงสาวสุดเซ็กซี่คนหนึ่งค่ะ เดินเข้ามาในโรงแรมหรู และเธอก็ถูกค้นตัวเพราะพวกเขาเนี่ยเกรงว่าเธอนั้นจะมีอาวุธ แต่ก็ไม่พบอาวุธค่ะ จึงให้เธอได้เข้าไปพบหัวหน้า ข้างๆโรงแรมค่ะ ก็มีตำรวจ 3 คนกำลังจับตามองเธออยู่ หนึ่งในนั้นก็คือแจ็คเฉินตำรวจน้องใหม่ซึ่งในขณะนี้ทั้ง 3 ค่ะไม่ได้มีแผนที่จะจับเธอแต่อย่างใด แต่เป็นการซุ่มดูผู้หญิงที่มีชื่อว่ามาดามเอ็มค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ฝึกให้พวกเธอนั้นเป็นนักฆ่าค่ะ ด้านหญิงสาวค่ะ เมื่อเข้าไปถึงจุดหมายก็ยั่วยวนหัวหน้ามาเฟียทันที ด้วยความที่เธอนั้นโดนฝึกมาตั้งแต่เด็กค่ะ เธอไม่ลังเลที่จะทำมันอย่างตั้งใจจนทำให้เหยื่อของเธอนั้นเนี่ยคล้อยตามไปโดยปริยาย นั่นแหละค่ะ เมื่อคนเรามีความสุขมักจะไม่ทันระวังตัว หญิงสาวค่ะยั่วยวนเย้าสักพักหนึ่งมาเฟียหนุ่มใหญ่จึงให้เธอนวดค่ะ และเธอนั้นก็ได้โอกาสเธอจึงเล็งไปที่กระดูกสันหลังของเขาจนหัก และเขาก็ตายทันทีค่ะ โดยที่ไม่มีการส่งเสียงร้องอะไรเลย และเธอก็เดินออกมาอย่างปกติ ด้านบอดี้การ์ดที่เฝ้ามองอยู่ค่ะ เห็นเธอเดินมาก็โทรเข้าไปในห้อง แต่ในห้องนั้นไม่มีคนรับสายเห็นท่าไม่ดีค่ะ พวกเขาจึงจะไปกำจัดเธอ แต่เธอนั้นก็ไม่กลัวค่ะ และก็สามารถจัดการกับพวกบอดี้การ์ดได้สำเร็จ เธอเดินออกมาขึ้นรถและขับออกไปค่ะ แต่มีบอดี้การ์ดคนหนึ่งได้ยิง RPG ใส่รถของเธอ จึงทำให้เธอนั้นบาดเจ็บสาหัส พวกตำรวจรุ่นพี่ค่ะก็ได้เข้าไปช่วยเหลือ แต่พวกเขาเนี่ยก็ถูกมาดามเอ็มเนี่ยยิงจนตาย จากนั้นค่ะมาดามเอ็มก็ฆ่าหญิงสาวคนนั้นเพื่อปิดปาก แจ็คค่ะที่เหลืออยู่คนเดียวก็กราดยิงใส่เธอ แต่เธอนั้นก็หนีไปได้ค่ะ หลายเดือนต่อมาที่สังเวียนแห่งหนึ่งเด็กหญิงที่ไม่มีญาติพี่น้อง เธอต้องต่อสู้เพื่อปากท้อง เธอนั้นมีชื่อว่าแคทเธอรีน เธอเก่งมากค่ะ และก็เอาชนะคู่ต่อสู้ที่เป็นผู้ชายได้ มาดามเอ็มก็เห็นเธอและก็ชวนเธอเนี่ยไปอยู่ด้วย มาดามเอ็มบอกกับแคทเธอรีนว่า เธอเนี่ยสามารถทำให้แคทเธอรีนนั้นเป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดได้ และจะทำให้เธอนั้นมีเงินไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ฝั่งแคทเธอรีนค่ะ ที่ชีวิตเธอมีแต่ความมืดมนก็ตอบตกลงไปกับมาดามเอ็มค่ะ ในตอนนี้ก็ยังมีรายงานเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงที่สูญหายอยู่ทั่วโลกค่ะ และแจ็คที่กำลังตามสืบคดีของมาดามเอ็มนั้น เขาจึงคิดว่าคดีพวกนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับมาดามเอ็มแน่ๆ เพราะถึงแม้ว่าคดีเนี้ยจะอยู่คนละมุมโลก แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเด็กเหล่านั้นพวกเธอมีอายุเพียง 13 ปีเท่ากันหมดค่ะ ซึ่งทั้งหมดนั้นเก่งด้านศิลปะการต่อสู้หรือไม่ก็เป็นนักกีฬา ซึ่งตอนนี้มีจำนวน 40 คนแล้วไม่แน่ว่ามาดามเอ็มค่ะกำลังฝึกนักฆ่าเพื่อมาแทนที่หญิงสาวที่เพิ่งตายไปแน่ๆเลยภาพก็ตัดมาที่เกาะกลางทะเลแห่งหนึ่งค่ะที่เป็นศูนย์ฝึกของมาดามเอ็มเธอพาพวกเด็กๆมาที่นี่เพื่อจะมาฝึกเธอได้บอกพวกเด็กๆว่าบนเกาะแห่งนี้ค่ะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทุกที่และมีทหารเนี่ยเฝ้ายามตลอดหากที่คิดจะหนีพวกเขาเนี่ยจะยิงทันทีเลยทำให้พวกเด็กเนี่ยหวาดกลัวกันมากแต่แคทเธอรีนค่ะที่ผ่านเรื่องร้ายๆมามากเธอก็ได้ปลอบใจเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าชาลีนค่ะพอตกดึกค่ะก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดที่จะวางแผนหลบหนีรวมถึงชาลีนด้วยแต่แคทเธอรีนค่ะก็ได้ห้ามเธอเอาไว้เพราะมันอันตรายและพวกนั้นก็คงไม่รอดค่ะชาลีนก็เชื่อเธอและก็ตัดสินใจอยู่ต่อและในคืนนั้นค่ะก็มีเด็กหญิง3คนแอบหลบหนีไปค่ะ ในเช้าวันต่อมาพวกเด็กๆค่ะออกมาวิ่งรอบเกาะเพื่อฝึกความแข็งแรงส่วนเด็กหญิงทั้ง3ที่แอบหนีไปเมื่อคืนนั้นก็ถูกพวกทหารนำร่างที่ไร้วิญญาณกลับมาเมื่อชาลีนได้เห็นเข้าเธอจึงรู้สึกขอบคุณแคทเธอรีนที่ห้ามเธอไว้และพวกเธอทั้งสองคนค่ะก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาลีนท้อแท้แคทเธอรีนก็จะส่งกำลังใจให้เธออยู่เสมอราวกับทั้งสองเนี่ยเป็นพี่น้องกันเลยทีเดียวค่ะ6 ปีต่อมาค่ะตอนนี้พวกเธอเนี่ยโตเป็นสาวแล้วแต่แคทเธอรีนกับชาลีนก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมค่ะตอนนี้พวกเธอต่างใช้อาวุธได้อย่างคล่องแคล่วและก็ต่อสู้กันอย่างคล่องแคล่วบางคนก็เล่นๆตามประสาสาวๆแต่ก็มีคนนึงค่ะที่เธอเนี่ยจริงจังกับการฝึกมากเธอชื่อว่าจริง และแล้วค่ะวันแห่งการทดสอบก็มาถึงมาดามเอ็มได้พาสาวๆไปปล่อยบนเกาะร้างพลางประกาศว่าบนเกาะแห่งนี้มีศัตรูที่เป็นผู้ชายอยู่พวกเธอเนี่ยต้องจัดการพวกมันให้หมดไม่เช่นนั้นพวกเธอเนี่ยจะโดนฆ่าซะเองซึ่งในตอนนี้ค่ะพวกเธอเองก็ต่างงงว่าจะเริ่มยังไงดีแล้วก็ยืนอยู่กันเป็นกลุ่มค่ะชารีนเองก็รู้สึกตื่นเต้นมากและแคทเธอรีนก็ได้เข้ามาให้กำลังใจเธอทันใดนั้นค่ะก็มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าพวกเธอตกใจมากจึงวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางแคทเธอรีนค่ะวิ่งมาและก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งเขาพยายามจะฆ่าเธอแต่ด้วยความเก่งของเธอค่ะเธอจึงสามารถจัดการเขาได้อย่างรวดเร็วหญิงสาวที่นามว่าจริงค่ะที่เก่งแล้วก็จริงจังกับการทดสอบมากเธอดักรอที่ต้นมะพร้าวและก็ปล่อยตัวลงมาจัดการชายคนหนึ่งได้อย่างง่ายดายด้านชาลีนค่ะที่เกือบจะไม่รอดเนี่ยค่ะเธอถูกจับตัวไว้แต่เธอก็แก้สถานการณ์ได้และก็เอาชนะได้ในที่สุดค่ะแต่เธอเนี่ยรู้สึกกลัวมากเพราะเธอเพิ่งจะฆ่าคนไปครั้งแรกของชีวิตเลยหลังจากจบการทดสอบค่ะชาลีนก็เข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำแคทเธอรีนที่เห็นเข้าก็เข้ามาปลอบค่ะและชาลีนยังบอกอีกว่าพวกเราเนี่ยเป็นแค่สัตว์ทดลองเท่านั้นไม่มีค่าอะไรเลยแคทเธอรีนจึงบอกกับเธอว่าทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้ที่นี่คือสิ่งที่เราจะเอาไปใช้ข้างนอกจงลืมเรื่องราวในวันนี้และนึกถึงอนาคตข้างหน้าก็พอทั้งสองร้องไห้และก็กอดกันค่ะตกดึกค่ะทุกคนก็ต่างนอนไม่หลับเพราะคิดถึงเรื่องในวันนี้จู่ๆค่ะมาดามเอ็มก็เข้ามาและประกาศว่านี่คือภารกิจของพวกเธอให้ฆ่าคนที่อยู่ใกล้ๆและลากศพออกไปข้างนอกหากใครไม่ออกไปภายใน2 นาทีจะต้องถูกยิงและเมื่อพูดเสร็จค่ะเธอก็เดินออกจากห้องไป พวกหญิงสาวในห้องต่างร้องไห้และเริ่มสติหลุดค่ะพลางบอกว่าพวกเธอเป็นเพื่อนกันและอยู่ด้วยกันมาตั้ง6 ปีแล้วทำไมต้องมาฆ่ากันเองด้วยต่างคนก็ต่างระแวงและเริ่มไม่ไว้ใจกันทำให้เวลานั้นค่ะหมดลงเรื่อยๆจริงค่ะได้ถือมีดมาแล้วก็ปาดคอหญิงสาวที่อยู่ใกล้เธอจากนั้นโรงนอนก็เกิดความวุ่นวายขึ้นค่ะพวกเธอต่างก็ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดและแล้วค่ะพวกเธอก็ทำภารกิจได้สำเร็จและลากศพออกมาข้างนอกค่ะตอนนี้เหลือพวกเธอเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นสีหน้าของพวกเธอนั้นดูแค้นมากมาดามเอ็มค่ะปรบมือและก็แสดงความยินดีกับผู้ที่รอดชีวิตและก็บอกว่าพวกเธอเนี่ยได้แสดงความกล้าและความเข้มแข็งในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดจึงทำให้มองรอบๆตัวจากนี้ทุกคนจะไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไปจะมีเพียงคนเดียวค่ะที่รอดจากการทดสอบในวันพรุ่งนี้เธอคนนั้นจะเป็นใครกันและก็ได้สั่งให้พวกเธอนั้นกลับไปนอนค่ะพวกหญิงสาวค่ะที่ได้ยินเรื่องของการทดสอบในวันพรุ่งนี้ก็ต่างนอนไม่หลับค่ะบางคนก็สติหลุดบางคนก็สวดขอพรและบางคนก็รับอาวุธเพื่อใช้ในวันพรุ่งนี้ด้านแคทเธอรีนค่ะก็บอกให้ชาลีนเนี่ยพักผ่อนซึ่งตัวเธอเองก็ได้คุ้มกันชาลีนอยู่ข้างๆชาลีนบอกว่าสัญญานะถ้าพรุ่งนี้พวกเราได้เผชิญหน้ากันก็อย่าออมมือเด็ดขาดแคทเธอรีนค่ะลูบหัวเธออย่างอ่อนโยนและบอกให้เธอนั้นนอนพักผ่อนซะเพราะพรุ่งนี้ก็แค่วันทดสอบอีกวันหนึ่งเท่านั้นรุ่งเช้าค่ะซึ่งเป็นวันทดสอบครั้งสุดท้ายซึ่งตอนนี้เหลือพวกเธอเพียง11คนเท่านั้นและพวกเธอก็เดินมายังห้องที่มีกรงล้อมรอบทุกทางค่ะมาดามเอ็มกล่าวต้อนรับพลางบอกกติกาว่าหนึ่งในพวกเธอเท่านั้นที่จะอยู่รอดพวกเธอจะได้เลขคนละเบอร์คนที่ได้เบอร์1จะเข้ากรงเป็นคนแรกโดยเข้าไปมือเปล่าและต้องสู้กับเบอร์2ที่สามารถหยิบอาวุธเข้าไปได้หลังจากที่ต่อสู้กันจนตายไปข้างหนึ่งแล้วค่ะคนที่รอดจะได้เจอกับเบอร์3และ4พร้อมๆกันผู้ชนะก็จะได้เจอกับเบอร์5 6และ7พร้อมๆกันและต่อจากนั้นก็จะเป็นเบอร์8ถึง11ซึ่งทั้ง4คนจะเข้าไปรุมผู้ชนะอีกครั้งการแข่งขันจะสิ้นสุดเมื่อมีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะเมื่อพวกสาวๆได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นมาว่ามันไม่ยุติธรรมคนเข้าคนแรกคงไม่มีโอกาสรอดด้านมาดามจึงบอกว่าโลกนี้มันไม่มีความยุติธรรมอยู่แล้วจากนั้นค่ะพวกเธอจึงไปจับฉลากผลก็คือจิงได้เบอร์11ชาลีนได้เบอร์10และแคทเธอรีนได้เบอร์1แคทเธอรีนได้พูดกับชาลีนว่าหากฉันโดนรุมจนตายให้เธอจำฉันไว้และอย่าลืมฉันนะชาลีนจึงได้ตอบไปว่าเราจะไม่มีวันลืมกันจู่ๆค่ะเธอก็แย่งหมายเลขของแคทเธอรีนและเข้าไปในกรงแทนแคทเธอรีนค่ะตะโกนบอกมาดามเอ็มว่าเธอเนี่ยถูกแย่งเบอร์ไปแต่เธอก็ไม่ได้สนใจค่ะและหลังจากนั้นค่ะสาวเบอร์2ก็ได้หยิบอาวุธและเข้าไปประจันหน้ากับเธอพลางบอกว่าเธอเองเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกทั้งคู่ค่ะเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดชาลีนสามารถจัดการกับเธอได้และเธอก็ได้ต่อสู้กับเบอร์3และ4ซึ่งทั้งสองก็มีอาวุธที่ขนาดใหญ่ขึ้น ทั้งสองค่ะช่วยกันลุมชาลีนแต่ชาลีนก็สามารถเอาชนะได้แต่เธอก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแคทเธอรีนที่ทำอะไรไม่ได้ค่ะได้แต่ยืนเป็นห่วงอยู่นอกกรงเมื่อชาลีนค่ะจัดการกับเบอร์3และ4เบอร์5 6และ7ก็ได้เข้ามาค่ะหวังจัดการกับเธอพวกเธอทั้ง3นั้นรุมชาลีนแต่เธอนั้นก็ฮึดสู้ค่ะจนชนะอีก3คนนั้นได้อีกครั้งซึ่งตอนนี้แรงเธอหมดแล้วจริงๆค่ะและคู่ต่อสู้4คนสุดท้ายของเธอก็เข้ามาแคทเธอรีนค่ะได้เข้ามาพยุงเธอและไม่ยอมให้คนอื่นเนี่ยเข้าใกล้ชาลีนในตอนนั้นเองค่ะก็มีสาวคนหนึ่งได้เสนอไอเดียกับจิงว่าให้ร่วมมือกันสู้แล้วเราจะชนะแต่จิงกลับบอกเธอว่าเธอต่างหากที่จะชนะไม่ใช่เราและก็ฆ่าสาวคนนั้นทันทีในตอนนี้ค่ะพวกเธอเหลือกัน4คน2คู่จิงและแคทเธอรีนค่ะได้เข้ามาสู้กันทางด้านชาลีนค่ะก็ได้สู้กับหญิงอีกคนและก็สามารถจัดการกับเธอได้และทำให้เธอนั้นไม่มีแรงเหลืออีกต่อไปค่ะฝั่งจิงกับแคทเธอรีนก็ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายและไม่มีใครยอมใครทั้งสองค่ะสู้กันนานมากแต่แล้วค่ะแคทเธอรีนก็พลาดท่าถูกจิงทำร้ายจนล้มลงจากนั้นค่ะจิงจึงหันจะไปทำร้ายชาลีนแต่มาดามเอ็มก็สั่งหยุดค่ะและบอกว่าทั้ง3คนเนี่ยทำให้เธอประทับใจมากๆและจะยอมผิดคำพูดและจะเก็บเธอไว้ทั้ง3คนจิงนั้นจึงตัดสินใจไม่ฆ่าชาลีนค่ะหลายอาทิตย์ผ่านไปค่ะทั้ง3ก็ได้แต่งตัวสวยไปดินเนอร์กับมาดามเอ็มค่ะมาดามเอ็มก็ให้สาวๆนั้นชิมไวน์และก็ตอบเธอว่ามันคือไวน์อะไรและพวกเธอก็ตอบได้อย่างถูกต้องมาดามเอ็มจึงบอกอีกว่าอีก1เดือนค่ะพวกเธอจะได้ออกไปจากที่นี่พร้อมกับชื่อใหม่และพวกเธอจะทำเงินได้ไม่ต่ำกว่า5ล้านดอลลาร์ต่อปีและไม่นานค่ะพวกเธอจะกลายเป็นผู้ร้ายที่คนต้องการตัวมากที่สุดในโลกและอีก5ปีค่ะสัญญาก็จะสิ้นสุดลงพวกเธอก็จะยังทำงานกับเธอต่อก็ได้หรือจะแยกกันไปอยู่เองก็ได้ทั้ง3คนเนี่ยค่ะดีใจมากที่ในที่สุดค่ะก็เห็นทางสว่างจู่ๆค่ะเธอทั้ง3คนก็ไม่มีแรงเอาซะดื้อๆเพราะที่พวกเธอนั้นกินเข้าไปนั้นมาดามเอ็มได้ใส่ยาเอาไว้ค่ะจากนั้นก็มีชายร่างใหญ่เข้ามาข่มขืนหญิงสาวทั้ง3คนทันทีพวกเธอนั้นไม่มีแรงที่จะต่อสู้ด้านมาดามเอ็มค่ะก็นั่งมองดูอย่างอารมณ์ดีเมื่อพวกเขานั้นเสร็จกิจค่ะมาดามเอ็มก็พูดขึ้นมาว่าต่อจากนี้ร่างกายจะเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมของพวกเธอสิ่งที่พวกเธอนั้นต้องทำก็คือปรนเปรอผู้ชายไม่ว่าจะต่ำช้าขนาดไหนพวกเธอก็ต้องทำเพราะนาทีที่พวกผู้ชายเนี่ยมีความสุขเป็นช่วงที่พวกเขาอ่อนแอที่สุดและจะไม่ทันระวังตัวหลายเดือนต่อมาค่ะก็ได้เกิดการลอบสังหารขึ้นทั่วโลกพวกเธอนั้นไม่เคยทิ้งเบาะแสอะไรเอาไว้เลยจนมาเฟียน้อยใหญ่ต่างต้องระวังตัวกันมากขึ้นชาลีนค่ะได้รับภารกิจให้ไปจัดการมาเฟียคนหนึ่งค่ะเธอก็ได้ยั่วสวาทอย่างเร่าร้อนเมื่อเสร็จกิจกรรมค่ะเธอก็จะทำการหักกระดูกสันหลังมาเฟียคนนั้นทันทีแต่มันดันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิคะเพราะพวกมันนั้นเรียนรู้และก็ระวังตัวตลอดเวลา มาเฟียร่างใหญ่เข้ามาจัดการเธอแต่สุดท้ายเขาก็ต้องพลาดท่าและเธอก็จัดการเขาได้สำเร็จค่ะแต่ลูกน้องของมาเฟียก็ได้เข้ามารุมเธอและพวกมันนั้นมีเยอะมากๆจึงทำให้เธอนั้นได้รับบาดเจ็บแต่แคทเธอรีนก็ได้เข้ามาช่วยและก็พาเธอหนีออกมาได้ค่ะจากเหตุการณ์เหล่านั้นค่ะแจ็คที่กำลังตามคดีของมาดามเอมก็ได้เห็นเบาะแสจากเหยื่อที่ถูกทำร้ายค่ะจึงได้รู้ทันทีว่าครั้งนี้เป็นพวกของเธอไม่ผิดแน่ๆเขาจึงได้นำเลือดที่ติดอยู่กับศพมาตรวจดูค่ะจึงได้รู้ว่าเป็นเด็กหญิงที่อยู่ในประกาศหายสาบสูญไปเมื่อ6 ปีก่อนมันยิ่งทำให้เขาได้มั่นใจว่าเนี่ยแหละคือฝีมือการฆ่าของนักฆ่าสังกัดมาดามเอ็มอย่างแน่นอนแจ็คค่ะจึงได้ไปหาแม่ของชาลีนและก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังเธอแทบไม่เชื่อว่าลูกสาวของเธอนั้นจะมาเป็นนักฆ่าได้เธอจึงบอกกับแจ็คว่าถึงแม้ชาลีนจะมาหาเธอ เธอนั้นก็จะไม่ยอมให้ลูกของเธอนั้นถูกจับหรอกแจ็คจึงได้เฝ้ามองครอบครัวนี้อยู่ห่างๆ2 วันถัดมาค่ะในเทศกาลแข่งเรือมีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากเลยค่ะและเป้าหมายของสามสาวก็ดันอยู่ที่นี่ด้วยชาลีนยิงไปที่เป้าหมายและแม่ของเธอก็ได้เห็นหน้าเธอเข้าพอดีชาลีนก็เห็นหน้าแม่ตัวเองเธอจึงไม่กล้ายิงซ้ำและก็วิ่งหนีไปจริงจึงจัดการเป้าหมายรายนั้นแทนค่ะแจ็คที่เฝ้ามองแม่ของชาลีนอยู่ก็ได้เห็นสองแม่ลูกที่มองหน้ากันและก็ได้วิ่งตามชาลีนไปเธอนั้นเข้าไปหลบในรถขนไอติมแจ็คจึงตามเข้าไปด้วยแต่แล้วค่ะทั้งสองก็ถูกขังในรถไอติมเมื่อแจ็คเนี่ยสังเกตเห็นว่าเธอหนาวเขาจึงถอดเสื้อให้เธอใส่จากนั้นทั้งคู่จึงเริ่มพูดคุยกันแต่พอรถหยุดค่ะเธอก็ทำร้ายแจ็คและก็วิ่งหนีออกไปภาพค่ะก็ตัดมาที่แจ็คที่ไม่รู้ว่าจะตามหาชาลีนที่ไหนก็ได้เอาแต่ตามแม่ของชาลีนและก็คอยจับตามองเธออยู่ตลอดทางแม่ของชาลีนค่ะก็กระวนกระวายใจเพราะวันนี้เธอเพิ่งเจอลูกสาวของเธอแต่แล้วค่ะก็มีหญิงสาวคนนึงมาหาเธอเธอจึงรีบเดินไปหาเพราะคิดว่านั่นคือชาลีนแน่ๆแต่หญิงสาวคนนั้นกลับไม่ใช่ค่ะแต่เป็นจริงที่มาดามเอ็มเนี่ยส่งเธอมาเพื่อจัดการกับแม่ของชาลีนเพราะมีกฎว่าห้ามติดต่อกับครอบครัวโดยเด็ดขาดถ้ายังไม่ครบ5 ปีจริงค่ะเข้ามาทำร้ายแม่ของชาลีนแจ็คที่เห็นอยู่ก็เข้าไปช่วยค่ะแต่ก็สู้จริงไม่ได้เพราะเธอนั้นฝึกการต่อสู้มาอย่างดีชาลีนค่ะได้มาเห็นจริงที่กำลังทำร้ายแจ็คและแม่ของเธอก็ได้เข้ามาช่วยพลางบอกให้แจ็คพาแม่ของเธอเนี่ยไปหลบก่อนจากนั้นค่ะทั้งคู่จึงตั้งท่าจะสู้กันเพราะทั้งคู่นั้นไม่เคยได้สู้กันอย่างจริงจังเลยทั้งสองสาวค่ะต่อสู้กันอย่างดุเดือดอยู่นานพอสมควรค่ะเพราะต่างคนต่างก็เก่งมากจนกระทั่งค่ะจริงเนี่ยปากรอบรูปบนโต๊ะใส่ชาลีนซึ่งเธอเนี่ยได้ชกกรอบรูปจนกระจกแตกค่ะทำให้เศษแก้วนั้นปักตามตัวของจริงแต่ด้วยมีฟ้าแลบค่ะจริงจึงไม่ทันระวังตัวและได้ล้มลงไปค่ะชาลีนก็มาที่แม่ของเธอแต่จริงค่ะที่ลุกขึ้นมาได้อีกครั้งก็วิ่งตรงมาที่เธอชาลีนจึงดีดเศษแก้วไปทะลุตัวจริงจึงทำให้เธอนั้นตายทันทีค่ะจากนั้นค่ะแจ็คจึงพาแม่ของชาลีนไปส่งโรงพยาบาลแต่เธอนั้นไปด้วยไม่ได้แจ็คจึงให้เบอร์เอาไว้เผื่อเธอจะโทรมาถามอาการของแม่ค่ะรุ่งเช้าเมื่อแคทเธอรีนรู้เรื่องก็รีบมาหาเธอทันทีเธอบอกว่าชาลีนเนี่ยทำผิดกฎที่ไปพบครอบครัวแต่ด้านชาลีนก็บอกว่าเธอรู้และก็ยังบอกอีกว่าเมื่อไหร่ควรจะมอบชีวิตและเมื่อไหร่ที่ต้องเอาคืน ด้านมาดามเอ็มค่ะก็เดินมาและก็ได้มอบภารกิจสุดท้ายให้พวกเธอถ้ารับงานนี้สัญญาทั้งหมดจะสิ้นสุดลงและพวกเธอจะได้ใช้ชีวิตตามต้องการสองสาวได้ยินดังนั้นค่ะก็ตอบตกลงในทันทีมาดามเอ็มค่ะก็ได้ไปดีลงานชิ้นสุดท้ายให้กับสองสาวซึ่งลูกค้าคนนี้เป็นมาเฟียญี่ปุ่นที่ชื่อว่าริวอิจิเขาอยากให้พวกที่หักหลังเขาต้องตายและเมื่อตกลงราคาเสร็จค่ะมาดามเอ็มก็ส่งที่อยู่ไปให้สองสาวในทันทีซึ่งมันเป็นไนท์คลับแห่งหนึ่งที่ไม่มีคนเลยค่ะและนี่ก็คือกับดักที่ริวอิจิอยากจะแก้แค้นพวกเธอที่ดันไปฆ่าเพื่อนสนิทของเขาตอนนี้มาดามเอ็มค่ะถูกห้อยอยู่บนเพดานและริวอิจิก็ปล่อยเธอตกลงมาตายทันทีต่อหน้าสองสาวค่ะเมื่อสองสาวเห็นเจ้านายตายก็รีบวิ่งหนีแต่ริวอิจิค่ะก็ได้ยิงลูกดอกใส่พวกเธอหนึ่งนัดชาลีนเห็นจึงรับลูกดอกนั้นแทนริวอิจิบอกว่าที่ยิงไปเนี่ยมันไม่ใช่ยาพิษแต่เป็นแค่ยาปลุกเซ็กเท่านั้นชาลีนที่ถูกยิงค่ะก็เริ่มอ่อนแรงแคทเธอรีนจึงพยุงเธอหนีและก็โยนเธอไปในรถขยะแต่แคทเธอรีนไม่ทันจะได้กระโดดค่ะเธอก็ถูกริวอิจิจับตัวไว้และเขาก็ได้ตะโกนบอกชาลีนว่าฉันรู้ว่าเธอต้องมาช่วยเพื่อนฉันจะรอเธอที่ท่าเรือ14นะภาพก็ตัดมาที่แจ็คที่อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะชาลีนได้โทรมาหาเขาเพื่อให้มาหาข้างนอกและเมื่อทั้งคู่พบกันค่ะชาลีนเริ่มรุกอย่างหนักเพราะฤทธิ์ของยาปลุกเซ็กในตัวเธอแจ็คค่ะก็เป็นสุภาพบุรุษเขาไม่ได้ทำอะไรเธอและก็พาเธอลงทะเลเพื่อให้สางฤทธิ์จากยาแต่ดูเหมือนว่าอาการของเขาเนี่ยจะหนักกว่าซะอีกค่ะเมื่อชาลีนได้สติกลับคืนมาเธอก็ยังจู่โจมแจ็คอยู่เหมือนเดิมแจ็คก็จึงปล่อยให้เลยตามเลยแล้วก็ featuring กันที่หาดนั้นยังเมามันค่ะและเมื่อแจ็คฟื้นขึ้นมาค่ะชาลีนก็ได้หายไปซะแล้วเธอนั้นได้ไปที่ท่าเรือ 14 ตามที่ริวอิจิบอกเพื่อช่วยแคทเธอรีนค่ะแต่เมื่อเธอนั้นไปถึงก็ได้พบกับร่างของแคทเธอรีนที่ถูกห้อยมาเป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดมันเกินที่เธอจะรับได้แคทเธอรีนจึงบอกว่าเธอเนี่ยทรมานมากและขอให้ชาลีนเนี่ยฆ่าเธอซะชาลีนเสียใจที่ต้องทำแบบนี้แต่เพื่อแคทเธอรีนเธอจึงยิงแต่ที่กระจกนั้นค่ะมันกันกระสุนเธอจึงทำไม่ได้อย่างที่แคทเธอรีนนั้นต้องการริวอิจิค่ะบอกให้ทั้งคู่เนี่ยสั่งเสียกันซะแคทเธอรีนได้บอกกับชาลีนว่าฉันรักเธอและก็จะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไปทันใดนั้นค่ะริวอิจิก็สังหารแคทเธอรีนต่อหน้าต่อตาเธอนั่นมันทำให้เธอรู้สึกแค้นมากๆด้านริวอิจิค่ะก็บอกว่างั้นเรามาจบเรื่องนี้กันโดยใช้อาวุธที่ติดตัวมาเขาจึงโยนดาบทิ้งและก็เข้ามาสู้กับเธอด้วยมือเปล่าทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือดค่ะเป็นริวอิจิที่คุมเกมได้เพราะชาลีนนั้นต่อสู้ด้วยความโกรธจึงทำให้เธอนั้นพลาดท่าและก็ถูกโจมตีที่ดวงตาและทำนั้นให้เธอนั้นมองไม่เห็นและถูกอัดจนน่วมค่ะแต่เธอนั้นก็ได้รอจังหวะให้เขาพลาดและเมื่อได้จังหวะนั้นค่ะเธอจึงจัดการที่กระดูกสันหลังของริวอิจิจนเขานั้นตายคาที่ส่วนเธอนั้นก็ล้มลงไปค่ะหลายเดือนต่อมาไม่มีเหตุการณ์ลอบสังหารแล้วแจ็คจึงจะกลับไปอเมริกาแต่ติดที่ว่าเขาเนี่ยดันมอบหัวใจให้กับชาลีนไปซะแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าจะตามหาเธอได้จากที่ไหน เขาจึงไปลาแม่ของชาลีนและเดินออกมา และแล้วค่ะ เขาก็ได้พบกับชาลีนอีกครั้ง และหนังก็จบลงค่ะ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ